ขอบคุณเพจมนุษย์ต่างจังหวัดแอนเด็กขอบตาดำด้วยที่ให้ยืมพากนะครับ อย่าลืมไปติดตามเพจเขาด้วยเลย
ไม่แกยังไม่ตายฟะ
พี่ไทยช่วยผมด้วย เหตุผลที่ผมยังไม่ตายน่ะ เพราะผมเป็นลูกพระเจ้าตากยังไงล่ะ นั่นแหละหลานฉัน
คึกคักกันจังเลยนะ
เมื่อปิดเทอมบางคนก็ไปปาร์ตี้ เอ้า หมดแก้ว ไม่เมาไม่กลับเว้ย บางคนก็ไปทำงานพิเศษ ห้าสิบสามบาท ยี่สิบห้า สตางค์ครับ รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมครับ ส่วนผมก็ นายยังติดล้อห้าตัวนะไทย ขี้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 ใครก็ได้ช่วยผมด้วยผมไม่อยากทำแล้ว นี่เราไม่พ้นหรอก ไก่นี่อร่อยมากเลยแหละไทย ดีใจที่อิตาลีชอบนะ นี่เป็นสูตรที่ดัดแปลงมาจากพ่อฉันน่ะ ว่าแต่ใช้ไก่อะไรทำเหรอเหมียวเหมียวพี่ นายจะไม่กินไก่อบโยเกิร์ตของของโปรดของนายจริงๆเหรอ ผมจะไปเป็นมังสวิรัติ หลังจากนั้นอิตาลีก็ไม่กินเนื้อสัตว์อีกอีกอีกเลยหนึ่งอาทิตย์ ปู่ฮะปู่ฮะกินแก้วมังกรไหมฮะ เออปู่กินไม่เป็นน่ะ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวผมปอกให้ งั้นเอาเมล็ดออกให้ปู่ด้วยนะอาจจะเออทำไมปู่ถึงทำกับผมได้ <laughs>